ลูกศิษย์คนหนึ่ง ขององค์หลวงปู่พรรณนาถึงต้นว่าต้นนั้น ต้นว่าต้นใหญ่ บริเวณหนองน้ำที่ใสสะอาดบ้านบุ่งหวายยืนต้นทะมึน ตั้งตระหง่านเด่น ท่ามกลางราตรีอันสงัดเงียบประดุจดังอสุรกายกระหายเลือดกลางอุ้งมือเพชฌฆาตมหึมา แผ่รังสีอำมหิตครอบทั่วบริเวณ รอคอยขย้ำผู้คนที่ผ่านไปมาด้วยสายตาอันโหยกระหายหลายต่อหลายราตรี ฆราวาสหนุ่มนั่งอยู่ใต้ต้นว่าใหญ่ดื่มด่ำในรสพระธรรมอันเลิศขององค์ศาสดาเอกอย่างสุดหัวจิตหัวใจโดยหาได้หวาดเกรงพยันตรายใดๆรอบข้างไม่ ในที่สุด อสุรกายตนนั้นต้องยอมก้มหัวสยบราบคาบต่อบุรุษผู้ครองบารมีแห่งเมตตาธรรม ที่สั่งสมมานานนับอสงไขยจึงนับได้ว่าต้นว่าต้นใหญ่นี้เป็นปฐมธรรมแห่งแรกขององค์หลวงปู่น้อย ญาณวโรพุทธบุตรผู้ครองเมตตาบารมีธรรมต่อสัตว์โลกทั้งสามภพอย่างหาที่สุดไม่ได้ ในการต่อมาองค์หลวงปู่ได้เล่าให้ฟังต่อไปว่าจิตเราเป็นจิตที่ผาดโผนเวลารวมก็รวมอย่างรุนแรงเหมือนแม่น้ำหลายสายที่ไหลรวมกัน เวลาถอนก็ถอนอย่างรุนแรงเหมือนกับถูกจับเหวี่ยงขึ้นมาจากเหวจากบ่อร่างลอยทะลุหลังคารถขึ้นสู่กลางเวหา มองเห็นรถกับผีพุ่งชนสันเขื่อนดับทั้งรถทั้งผีร่างเราลอยลงมาจากเวหามานั่งที่โขดหินข้างกลด พอจิตถอนเกิดความอัศจรรย์ใจเราไม่เคยสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งนี้มาก่อน อัศจรรย์แท้ไม่คิดว่าจะได้เจอสิ่งที่มันสุดๆขนาดนี้ มองดูนาฬิกาตี 3มือคว้าเก็บข้าวของเตรียมตัวจะกลับบ้านเอ้นี้อะไรเราอยู่ที่ไหนทำไมเหมือนกับอยู่สูง เหมือนอยู่ที่เวหาอากาศหรือเราฝันไป ตั้งสติไว้ไม่ได้ฝันนี่เป็นความจริงชำเลืองดูรอบข้างและที่ต่างๆอากาศหนาวเย็นเยือกจับขั้วหัวใจเท้าไม่ยอมถึงพื้นเหมือนลอยอยู่บังคับไม่ลงแต่สตินั้นหนักแน่นเหมือนภูผา เดินลัดออกทางทุ่งนาแล้วลัดเข้าหมู่บ้านถึงบ้านเข้าไปนั่งเก้าอี้เวลาตี 4เห็นพี่สาวตัวเล็กลงลงเหลือเท่ามด พอพ่อกับแม่เดินออกมาอีก ก็เล็กลงเล็กลงเท่ากับมด เหมือนเราอยู่ในเวหาอากาศพอฟ้าเริ่มสางทุกอย่างก็เป็นปกติโอ้โหอัศจรรย์มากนะบารมีเราคงสั่งสมมามาก จึงไม่เป็นบ้าเป็นบอไป จากนั้นจิตเราก็เริ่มสอดรู้สอดเห็นพวกจิตวิญญาณพยยมสัตว์นรกวิญญาณของคนในหมู่บ้านที่ตายเก่าตายใหม่ลงใจเชื่อเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย มอบกายถวายชีวิตลงที่นั่น เกิดเบื่อหน่ายทางโลกทางเดียวที่เราจะไปคือบรรพชาองค์หลวงปู่อยากจะบวชแต่ก็ยังไม่ทราบว่าจะไปบวชที่ไหน ตกกลางคืนองค์หลวงปู่ฝันเห็นพระองค์หนึ่งผิวเนื้อดำแดงร่างผอมสูง ท่านเข้าไปกราบพระองค์นั้นพระองค์นั้นถามว่าอยากบวชใช่ไหมเราจะพาไปบวชองค์ท่านจำรูปร่างหน้าตาพระองค์นั้นไว้ช่วงเช้าเข้าไปอำเภอคำเขื่อนแก้ว ถามคนว่ามีพระลักษณะนี้ไหมมีคนแนะนำให้ไปที่วัดป่าหนองตุกหลุก พอไปถึงจึงทราบว่าเป็นพระที่องค์ท่านฝันเห็นอัศจรรย์ท่านชื่อพระอาจารย์สุชาติเป็นหลานหลวงปู่ถวิลสุจินโนวัดป่าศรีอุดมรัตนารามอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี เล่าเรื่องฝันให้พระอาจารย์สุชาติฟังท่านฟังแล้วก็ยิ้มท่านว่าจะพาไปบวชกับหลวงปู่ใหญ่คือหลวงปู่ถวิล สุจินโน องค์หลวงปู่กลับมาบ้านปิดเรื่องนี้ไว้ไม่บอกให้ใครทราบ ไปมาตลอดอยู่พักหนึ่งที่วัดพระอาจารย์สุชาติจึงตัดสินใจออกบรรพชา